มาดูที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันบ้างนะคะที่จะมีการเลือกตั้งนายกอบจ.ในวันอาทิตย์นี้ด้วยเช่นกันค่ะซึ่งฝนที่ตกหนักต่อเนื่องในหลายพื้นที่ก็ทำให้ผู้อำนวยการการเลือกตั้งได้มีการประสานงานด่วนไปยังคณะอนุกรรมการการเลือกตั้งในแต่ละอำเภอค่ะให้ตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งนะคะว่ามีพื้นที่จุดใดพื้นที่ใดที่มีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมนี้หรือไม่นะคะติดตามจากคุณสุทธยาแก้วขำค่ะรายงานสดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะคุณสุทธยาคะ
ครับคุณพึ่งนภาครับสำหรับผู้อำนวยการกกต.ประจำอบจ.นครศรีธรรมราชระบุว่าได้มีแผนสำรองหากเกิดสถานการณ์น้ำท่วมจากภาวะฝนตกหนักโดยอาจจำเป็นจะต้องมีการย้ายหน่วยเลือกตั้งบางหน่วยเพื่อให้ประชาชนออกมาใช้สิทธิ์กันได้ตามปกติขณะเดียวกันเจ้าหน้าที่ของเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชก็ได้มีการเฝ้าระวังสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงนี้โดยการดูแลทำความสะอาดคูคลองในช่วงที่มีฝนตกหนักครับ ชุดดูแลคลองกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลนครนครศรีธรรมราชเร่งนำขยะและเศษกิ่งไม้ที่ลอยไปติดตามเสาสะพานต่างๆในเขตเทศบาลนครนครศรีธรรมราชขึ้นจากลำคลองเพื่อให้น้ำไหลระบายได้สะดวกมากขึ้นหลังฝนที่ตกหนักทำให้ระดับน้ำตามลำคลองต่างๆเพิ่มสูงขึ้นและเริ่มไหลเชี่ยวพัดพาขยะมาปิดกั้นตามเสาสะพานในเขตตัวเมืองหลายจุดโดยระดับน้ำตามลำคลองต่างๆยังต่ำกว่าตลิ่งต่างเทศบาลได้ติดตั้งธงสัญลักษณ์สีเขียวบ่งบอกว่าสถานการณ์น้ำยังปกติ ขณะเดียวกันสถานการณ์ฝนตกหนักในช่วง 3 วันที่ผ่านมาในหลายอำเภอของจังหวัดนครศรีธรรมราชทำให้หลายฝ่ายเกิดความกังวลว่าอาจเกิดสถานการณ์น้ำท่วมในช่วงวันอาทิตย์ที่ 24 พฤศจิกายนนี้ซึ่งเป็นวันที่มีการลงคะแนนเสียงเลือกตั้งนายกอบจ.นครศรีธรรมราช โดยทางผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำอบจ.นครศรีธรรมราชระบุว่าได้ประสานงานด่วนไปยังคณะอนุกรรมการการเลือกตั้งประจำอำเภอในแต่ละพื้นที่ให้ตรวจสอบหน่วยเลือกตั้งแต่ละหน่วยว่ามีความเสี่ยงที่จะได้รับผลกระทบจากสถานการณ์น้ำท่วมหรือไม่หากมีความเสี่ยงก็ต้องมีการแผนสำรองโดยสับเปลี่ยนสถานที่เพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบต่อการลงคะแนนเสียงของประชาชนซึ่งจากหน่วยเลือกตั้งทั้งหมดกว่า 2,100 หน่วยนั้นพบว่ามีหน่วยเลือกตั้งที่อยู่นอกตัวอาคารราว 100 หน่วยโดยจากการประเมินเบื้องต้นเชื่อว่ายังจะสามารถจัดการเลือกตั้งได้ตามปกติครับ
นะคะเมื่อวานมี 2-3 หน่วยเลือกตั้ง ซึ่งเจอสถานการณ์คือฝนตกแล้วก็ต้นไม้ล้มทับ หน่วยเลือกตั้งก็มีการปรับสถานการณ์ในส่วนนั้น และวันนี้ก็คงจะต้องรอดูอีกสัก ครึ่งวันว่าฝนฟ้าจะเป็นใจให้กับเราไหมนะคะว่าจะตกลงมาอีกหรือเปล่าเพราะว่าดูพยากรณ์อากาศถึงวันที่ 23 ก็คือวันพรุ่งนี้ เพราะฉะนั้นในส่วนของการพิจารณาเรื่องของหน่วยเลือกตั้งเราเตรียมรับความพร้อมในส่วนนี้ไว้ 100% เลยค่ะว่าสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหน่วยเลือกตั้งเพื่อจะให้มีหน่วยเลือกตั้งที่ประชาชนสามารถเข้าไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงในการเลือกตั้งได้ค่ะ
ส่วนการแข่งขันทางการเมืองในช่วงเข้าสู่ 2 วันสุดท้ายก่อนเปิดให้มีการลงคะแนนเลือกตั้งนายกอบจ.นครศรีธรรมราชในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ได้มีกระแสข่าวความไม่ปกติในประเด็นการให้ค่าตอบแทนสำหรับการเลือกตั้งหรือการซื้อสิทธิ์ของบางฝ่ายกำลังถูกพูดถึงอย่างกว้างขวางในทุกวงการของจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยจะมีการซื้อเสียงกันในวงเงินคนละ200 บาทในหลายพื้นที่ทำให้ข้อมูลนี้ถูกแพร่หลายในวงกว้างโดยเฉพาะการสื่อสารทางสื่อสังคมออนไลน์โดยเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนของกกต.นครศรีธรรมราชได้ติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดโดยเร่งสืบสวนถึงต้นทางของเงินสดที่ได้กระจายไปยังจุดต่างๆแต่การรวบรวมพยานหลักฐานก็มีข้อจำกัดเนื่องจากยังไม่ได้รับความร่วมมือจากประชาชนเท่าที่ควรครับ ในช่วงเข้าสู่ช่วงโค้งสุดท้ายการเลือกตั้งอีก2วันในวันอาทิตย์นี้ผู้สมัครทั้ง4คนต่างเร่งลงพื้นที่หาเสียงกันอย่างเต็มที่โดยเฉพาะผู้สมัครหมายเลข1และหมายเลข2ซึ่งคาดว่าเป็นตัวเต็งการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็ได้เปิดเวทีปราศัยใหญ่ใจกลางตัวเมืองนครศรีธรรมราชเพื่อหวังดึงคะแนนเสียงจากประชาชนท่ามกลางสภาพอากาศของจังหวัดนครศรีธรรมราชที่บอกว่าในทั้งวันนี้มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องทำให้ต้องมีการติดตามอย่างใกล้ชิดว่าในอีก 1-2 วันข้างหน้าฝนที่ตกหนักต่อเนื่องนั้นจะก่อให้เกิดสถานการณ์น้ำท่วมหรือไม่ซึ่งนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากจังหวัดนครศรีธรรมราชครับคุณพึ่งนภาครับ
ค่ะขอบคุณคุณสนธยาค่ะ